ขอโทษที่เราไม่คิดถึงแต่มาแล้ว 24 ชั่วโมง Blox Fruit EP ที่ 34 ขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่า EP นี้จะเป็นการออกตามล่าฆ่าหัว ซึ่งขอบอกเลย สังคม Blox Fruits ไม่เถื่อนจริงนี่อยู่ไม่ได้ จะเป็นยังไง ไปดู แต่เดี๋ยวก่อนใครที่จะราคาหัวแล้วเครื่องแรงมันก็จะเสียเปรียบใช่มางั้นผมมีของดีมาแนะนำแอปอะไร iClean ที่มีฟังก์ชันการเร่งความเร็วเกม ซึ่งมันทำให้เครื่องของเราเร็วขึ้นมันก็ตอนซอยทีๆไม่ค้างไม่กระตุก แล้วก็แตกไวด้วยอันนั้นไม่เกี่ยวครับโทษที แล้วก็ฟังก์ชันการล้างขยะ ที่ช่วยให้ลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นออกจากมือถือทำให้เครื่องของเรานั้นไม่ทำงานหนักจนเกินไป แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญฟังก์ชันประหยัดแบตแบบอยู่ข้างนอกแล้วนะอะไรเงี้ยแบตหมดเร็วใช่มาเพียงคุณกดฟังก์ชันนี้ไปแค่จึ๊กเดียวเท่านั้นแบตของคุณจะถือขึ้นมาเหมือนกับน้องชายของผมทันที แล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นอีกมากมาย ที่ทำให้เกมของคุณนั้นแรงขึ้นมากแล้วก็แน่นอนสำหรับช่องแรกของทีมบางคนจะไม่เอาของไม่ดีมาแนะนำใช่มาตอนนี้แอปอะไรไอคีเขามีกิจกรรมด้วย ซึ่งกิจกรรมนั้นจะมีแจกของต่างๆมากมายอย่างเช่นเพชรในเกม Free Fire เกม Minecraft เวอร์ชันแท้แล้วก็คูปองสำหรับแอป iClean Pro พร้อมกับรุ่น basic ส่วนวิธีการทำกิจกรรมนั่นแหละครับเพียงแค่โหลดแอป iClean ที่ Play Store ทำกิจกรรมหน้าต่างๆที่หน้าแอป iClean รวบรวมบัตรพร้อมรับรางวัลได้เลย อย่าลืมมาโหลดกันเยอะๆนะครับพบเปิดคลิปมาด้วยเคียวที่แกลิกะลีลอกกาฟ้าจากเรา และเนื่องด้วยน้องเขาก็ติดหลังเรามาตั้งนาน จะไม่เอาไปฟังซะหน่อยน้องเขาคงจะเสียใจผมจึงไม่ชักช้าแจวเรือหางยาวออกไปทันที มาเดินให้ก่อนไว้สเปานิดหน่อยเขาได้เอาเคียวไปหัวนายบอดโทษนี้ทันทีแต่หน้าเขาจะลืมอะไรบางอย่าง ถ้าพอหัวไปหัวมาสักพอก็นึกขึ้นได้ ผมลืมอัสแตทนี่ว่า ผมเปิด stat ขึ้นมา แล้วก็คิดในใจว่าลีเดอร์ว่ากันบอกมันก็เปลืองเงินใช่ย่อย แต่ผมก็นึกอะไรบางอย่างออก ผมจำได้ว่าไอเคียหนวดเฟิร์นมี stat ด้วยนี่ว่าผมจึงรีบวิ่งแล่นไปหาเฮียแกทันทีจิกสมบัติเฮียแกนิดหน่อย ผมเดินเข้ามาคุยกับเฮียแกเขาก็บอกว่าอยากรี stat ทีแรกเราก็นึกว่ากระดูกที่มีเหลือก็15ก็น่าจะพอแล้ว แต่พอคุยไปคุยมาดูเหมือนจะไม่เป็นงั้นราคาแต่150เดี๋ยวเฮียนี่เฮียกดผมเหรอไอเราก็แค่จะสมบัติไปแค่กล่องสองกล่องเองเฮียจะหวงอะไรนักเนี่ยแต่ก็ช่างเถอะครับถึงยังไงเราก็ต้องฟาร์มอยู่ดีอะฟาร์มต่ออีกสักนิดก็น่าจะได้แล้วล่ะผมจึงรีบเดินทางกลับไปที่จุดฟาร์มทันทีพอฟาร์มได้สักพักด้วยความที่เราก็เป็นเด็กขี้สงสัยผมอยากรู้ว่าบอกพวกนี้มันตีผลโลเกียเข่าหรือเปล่าผมจึงลองว่าไปที่แบบฉันรู้ใจกลางเมืองดูสักหน่อยยืนเรื่องผลปีศาจ ผลไหนดีวะเอาผลแสงละกัน เพื่อผลโลเกียมันใช้การใหม่ได้คุณจะได้รีบไปเปลี่ยนได้ง่ายๆเมื่อได้ความรักที่รู้อยู่แล้วเราคงไปกันต่อไม่ได้ จึงรีบถอยออกมาก่อนส่วนคำตอบจากความสงสัยครับผลโลเกียของเราเราใช้การใหม่ได้ไอ้บอลเวทนี้มีฮาคิได้ไงฟะเนี่ย แต่ดีครับที่ผมเตรียมตัวในใจไว้ก่อนทำให้ตอนเธอจากไปผมไม่ต้องเศร้าอะไรมากนะแต่เดี๋ยวอันนั้นชีวิตจริงของเองครับโทษทีผมใช้พอแซมบินไปที่แมชั่นหรูใจกลางเมืองอย่างรวดเร็วพอกันครั้งนี้เป็นเครื่องรางของขลังดีกว่า แล้วกลับมาฟังกันต่อครับถัดไปไม่นานแค่นี้ฟ้าถือตามเป้าหมายสักทีไอเราถือกลับมาช้าๆรีบไปหาลุงหนวดฟ้าทันทีอันเรียบร้อยเปิด stat ขึ้นมาพร้อมยัดเข้าไปสู่ในทีละร่องทีละร่อง แล้วก็ได้เรามาพร้อมถึงเวลาของนาเคียวหนีสักที แต่ไม่รู้ตาฟ้าเราของเบอร์อะไรผมไปใช้มาตีเฉย มาครั้งนี้ของจริงแล้วไม่ใช่ไปยังไม่ทลายความถึงอย่างไรที่มันทำให้เราได้เห็นก็คือมาตีโคตรเร็วมันเหมือนตอนของซอยทีเลยอ่ะของโคตรดี พอซ่อนที่ได้ใหม่นานก็มาล็อก skill ใหม่มา ซึ่งชื่อ skill ของมันนั้นมีชื่อว่า Death Cyclone เอาจริงเริ่มมาก็น่าสยองขวัญชัยย่อยพระเจ้าแปลเป็นภาษาไทยครับมาแปลว่าพายุแห่งความตายอะไรเทือกนั้นน่ะแต่ภาษาไทยมันก็แปล over ไปงั้นแหละครับมาดูของจริงกันดีกว่าว่าเป็นการควงสวิงเขียวออกไปพร้อมปล่อยพายุสีส้มๆดำๆออกมาซึ่งว่าโคตรเท่ของโคตรดีถึงชื่อจะดู over ไปหน่อยแต่ skill ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยแม้แต่น้อยแล้วตอนนั้นด้วยความเพ้อ skill ผมก็ skill เล่นต่ออีกหน่อยเมื่อกดเล่นไปกดเล่นมาจนพอใจแล้วปฏิบัติการการซอยถี่กันแหลมคือต่อทันทีซอยต่อได้ไม่นานแต่พอมาที skill ที่สองนั้นก็ปลดล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตามธรรมเนียมมาดู skill กันหน่อยแต่ก็เฮ้ยว่าหายไปไหนหมดอ่ะเรียกว่า skill ใหม่ผมจะหัวหดหมดเลยเหรอแสดงว่าต้องไม่ธรรมดาแน่ๆไม่ใช่นั้นแล้วผมจริงๆรอให้บอลลงความกล้าเพื่อที่จะมาสู้กับผมแล้วเราผ่านไปไม่นานไอ้บอลก็พอดีก็พอหัวมาสักทีแล้ว skill ใหม่ที่เราปลดล็อกมานั้นมันเป็นการพุ่งออกไปพอกับมีเอฟเฟกต์ตามตัวนิดหน่อยแต่มันจะศัตรูได้มันก็เป็นการใช้เขียวเสยขาบอลไปสักหนึ่งทีซึ่งมันโคตรเท่ ของโคตรดีขอบคุณดูตัวเองครับที่ทำให้มา drop มาได้แบบง่ายๆแล้วก็เผื่อใครที่งงครับว่า drop มาได้ยังไงผมขอแนะนำให้ไปดู EP ที่32ก่อนครับคุณจะได้เข้าใจทุกอย่างเลยว้าวเขาดูอย่างนี้ได้ทั้งวันเลยนะพูดจริงมันโคตรเท่ผมใช้ skill อยู่ได้ไม่นานแล้วก็ตายแบบงงๆแล้วทุกคนจำได้ไหมผมเคยบอกเขาจะมีทุกอย่างใน Blox Fruits ใช่เอาจริงเขาก็มีหลายอย่างแล้วแหละครับแต่มีอย่างหนึ่งที่บอกเลยว่าไม่ได้หากันง่ายๆก็คือที่เสกเจ้าทะเลมันใช้ค่าหัว10 ล้านเลยแล้วก็แน่นอนลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นแต่ด้วยความที่เราก็เป็นคนไม่สู้คนจึงลองเปิดยูทูบหาดูวิธี PVP สักหน่อยซึ่งมันมีเยอะมากเอาแต่ผมไม่รู้เลยว่าผมจะไปดูอันไหนอ่ะผมเลยหาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอหนึ่งที่สะดุดตากับผมเข้าให้มันคือ combo ผลโมจิซึ่งเขาเขียนว่า combo เดียวตายและในความเชื่อคำโฆษณาของเราจึงลองเข้าไปดูสักหน่อยเอาจริงมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอกครับเพราะมันแค่อยากลองใช้ผลโมจิเฉยๆอ่ะเอาจริงเราก็อยากลองใช้มานานแล้วอ่ะนะแต่มันไม่มีโอกาสสักทีอ่ะในตอนนี้ก็มีโอกาสทั้งทีก็ขอลองสักหน่อยผมดูคลิปไปดูคลิปมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังไม่หยิบผลโมจิเลยนี่ว่าแต่เราก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าช่องของผมไม่มีวิธีแก้ปัญหาด้วยเงินซึ่งมันก็เหมือนชีวิตจริงเลยครับแค่ยัดแต่ตรงแต่ตัวอะไรนิดหน่อยก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วอ่ะผมไม่ได้พาพิงใครนะผมไม่ได้พาพิงใคร แล้วก็ก่อนจะเลยเธอกลับไปไกลก็มาที่เราของเรากันต่อผมรีบ search กันทันทีเพราะว่าเงินจริงไปแดกไปเงินปลอมนิดหน่อยแต่เดี๋ยวก่อนซึ่งเขาชอบวิธีการแก้ปัญหาด้วยเงินที่คนมาก็ต้องเป็นกฎกับรอหนึ่งกันก่อนครับพอออกเกมด้วยแล้วก็เรียบร้อยรอยาวไปครับเมื่อเวลาผ่านไปสถานะนำขึ้นสำเร็จแต่สถานะระหว่างเราสองยังเป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดีผมก็เข้าไปในเกมอย่างไม่ชักช้าด้วยอาการเสียดอยากรอมานานแล้วผมจึงรีบกลับเข้ามาที่โลกสามทันทีเมื่อเข้ามาถึงผมจะไปหาไอ้หนูขายผลพร้อมหยิบของของเราออกมาผลดอ ผลดอนครับโทษทีแล้วก็เราจะหยิบผลออกมาดูความเสียดอย่างออกอาการผมก็ skill ดูทันทีซึ่งมันก็ ผมจะอธิบายยังไงดีอ่ะมันเป็นการทำมือเป็นแบบมือยักษ์แดงๆอะไรเทือกนั้นน่ะแล้วก็ควงหมุนติวไปติวมาซึ่งพอก็ปล่อยไปมันก็จะเป็นการบึ้ม ซึ่งมันก็เท่ใช้ได้อยู่เอาจริงมันก็ดูเท่นั่นแหละแต่ผมไม่ค่อยชอบไฟไฟมาเท่าไหร่อ่ะดูโง่ๆยังไงไม่รู้อ่ะแต่ก่อนนะสิ่งแรกก่อนเงี้ยเดี๋ยวเราจัดหนักไปสัก2-3ทีก็แสบขึ้นเองพอคำเริ่มมาที่เกาะผีสิงพอเซตสเปานิดหน่อยแล้วตอนนั้นปฏิบัติการกาฟาร์มก็จะได้เริ่มทันทีแต่เดี๋ยวก่อนผมนึกได้ผมเพิ่ง restat ไปเพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดครั้งที่สองไม่ได้เกิดผิดพลาดกับเธอผมจึงได้เดินไปหาลุงหนวดเฟิร์ทันทีพอก็ลุ้นในใจนิดหน่อยครับว่าแค่นี้จะพอหรือเปล่าแต่พอเปิดขึ้นมาจำนวนแค่นี้ผมไม่อยู่ก็ทำให้จิตใจของผมเป็นอ้วนพองมันมีเยอะโคตรใช่แล้วตอนนี้การเรียนแต่ของเราจะเป็นเรื่องง่ายไปเลยเอาพอแต่นูนนี่นี่เราจะพร้อมใช้งานและปฏิบัติการการตามโมจิของเราก็เริ่มสักทีแต่ skill เวนี่ใช้ไปใช้มาผมเริ่มชอบมันแล้วแฮะมันก็เบอร์ความรักนั่นแหละครับคนเรามันก็ต้องอยู่ด้วยกันไปนานๆไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าแต่เฮ้ผมเริ่มพูดมาหลายคนแล้วแฮะน่าก็เงี้ยแหละครับส่วนใหญ่คนที่ไม่มีความรักมันจะสอนได้ดีกว่าคนมีความรักแน่นอนซึ่งผมไม่มีแล้วก็ซึ่งฟังมาเพียงไม่กี่ตัวไอ้บอตลีของไอ้พลโมจิก็สนิทสนิทขึ้นมาเพียบเลยทำไมได้ปลดล็อก skill ใหม่ขึ้นมาทันทีซึ่ง skill ใหม่ที่ปลดล็อกมามันเป็นการกิ่งตัวไปแล้วก็หมุนหมุนเอาจริงมันรู้สึกน่ารักยังไงไม่รู้แฮะมันเหมือนแค่นันบอลในเรื่องเบนเทนเลยอ่ะแต่อันนี้มันเร็วกว่าหน่อยแถมยังขาวด้วยถึงผมจะไม่รู้ก็เถอะใช้ประโยชน์อะไรได้อะนะแต่มองไปมองมามันก็น่ารักดีเว้ยแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรนะเธอจะกลับมาฟาต่อดีกว่าซึ่งแน่นอนครับเนื่องจากว่าไอ้ผลโมจิไว้นี่มันไม่ได้เป็นผลโลเกียทำให้การตายไม่ได้ธรรมดาไปเลยแล้วตอนนั้นเมื่อฟังไปฟังผมก็นึกได้ว่าคิดที่ผมดูแล้วเขาใช้ผลโมจิบวกกับคาเต็มรุนเหงือกนี่ว่าผมจะไปเอาคาเต็มรุนเหงือกมาลองใช้สักหน่อยเวลาใช้จริงๆน่าจะได้ไม่แปลกเอาหน้าบางอย่างเราไม่ได้ใช้นานมันก็ต้องมีหลงลืมกันบ้างแหละแล้วเมื่อมาเสร็จแล้วปฏิบัติการการฟันนั้นจึงได้เริ่มดำเนินการต่อพูดตามตรงครับผมไม่ค่อยชอบ skill ของมันสักเท่าไหร่เพราะว่าเวลาใช้แล้วมันจะยืนนิ่งๆแล้วมันจะโดนบอสตีต่อก็ฝืนจะได้อยู่ครับมันกับที่ฝืนรักเธอต่อทั้งที่รู้ว่าเธอไม่รักแล้วแล้วตอนนั้นปฏิบัติการการซอยยิงๆก็ได้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆซึ่งก็มีแตกบ้างช้ำบ้างเป็นเรื่องธรรมดาถ้าจากนั้นใหม่นะดูมาผมจะฟาร์มเพลินจัดจนมารู้ตัวเองที่เอาเฮ้ยแล้ว skill ใหม่มาแล้วเว้ยแล้วก็ไปชักช้ากดใช้ดูสักหน่อย skill นี้มันเป็นการปล่อยเส้นโมจิออกจากมือออกมาพันศัตรูแล้วก็ทุบลงไปซึ่งพอมองไปมองมารู้สึกมันน้ำไอ้นั่นเลยอ่ะ ผมมาถึงน้ำพาวครับอย่าคิดกันไปไกลแล้วตอนนั้นผมฟาร์มต่อไปเรื่อยๆจนพอเรา skill ใหม่มาอีกอันเมื่อเราก็ใช้ด้วยมันก็เป็นการกินหลุนๆตอนแรกเราก็นึกว่ากดใช้ผิดแต่พอกินไปกินมาไม่ใช่ศัตรูเท่านั้นจึงเราไม่รู้คำตอบแห่งความจริงทันทีรอบนี้มันจะกินหลุนๆแต่ไม่ใช่การกินหลุนๆธรรมดาพอมากินไปโดนนะมันจะเป็นการกระโดดขึ้นไปเพราะกระทุบศัตรูโคตรเท่ ของโคตรดีแล้วหลังจากนั้นก็ฟาร์มต่อไปสักพักเลยแหละครับพอมาตาลีจาก200ไป300นี่มันไม่ใช่ง่ายๆแต่ก็ตามภาพไปทีไวเหมือนตัดต่อมาตาลีของเรานั้นก็ถึง300ไปที่เรียบร้อยไหนๆมาดูกันนะว่าสิ่งสุดท้ายมันจะเด็ดแค่ไหนกันเชียวซึ่งเมื่อเรากดใช้ไปก็มีวงกลมอะไรไม่รู้ออกมาจากกลางอากาศมากมายและซึ่งตามมาด้วยมาแบบมโหฬารที่ลงซอยแบบไม่ยั้งโคตรเท่ ของโคตรดี skill อะไรที่ผมต้องการมันโคตรซาดิสเลยสมมติตามตรงครับในชีวิตจริงแล้วก็ผมโดน skill แบบนี้ต่อยผมต้องตายแน่ๆก็ดูสิว่าต่อยแบบไม่คิดจะให้เหลือซากศพเลยอ่ะของโคตรดี แล้วตอนนั้นเขากลับมาดูคลิปสอนPVPอีกครั้งเพราะครั้งที่แล้วเราผมดูไม่จบเนื่องจากว่าไม่เติมผลโมจิซะก่อนผมจึงกลับมาดูคลิปอีกครั้งซึ่งพูดตามตรงครับว่าในคลิปนั้นเหมาะกับเด็กโง่อย่างเราเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาบอกละเอียดหมดถ้าต้องกด skill ไหนก่อนกด skill ไหนหลัง blah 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 ขอบคุณงามๆครับแต่ถึงจะบอกอย่างนั้นแต่พูดตามตรงครับว่าผมก็จำไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าดูแค่พอเข้าใจก็พอแล้วครับซึ่งตายให้จับใจความได้เรากด skill ยามันศัตรูอยู่นิ่งได้ก่อนแล้วก็กด skill ตามมาให้หลังอย่างละ skill อย่างละ skill ซึ่งเอาตามตรงครับผมคิดว่าการกดตามในคลิปนั้นดีกว่าเยอะเลยแต่ทำไงอ่ะเด็กโง่อย่างเรามาทำไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ลองใช้ดูแล้วดีไม่ดียังไงค่อยมาเล่าสู่กันฟังเพราะตามภาพไปในเกมอีกทีผมรู้สึกว่าโลกสามน่าจะโหดไปสำหรับเราในตอนนี้แต่ถ้าจะให้กลับไปที่โลกหนึ่งผมว่าคงฆ่าตายได้ด้วย skill เดียวหมดถ้าเป็นการกลับไปที่โลกสองนั้นจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และเนื่องจากว่าในคลิปเขาไม่ได้ใช้เคียวนี่อ่ะถ้าเราก็ต้องมีการเปลี่ยนดาบนิดหน่อยเอาจริงๆก็เสียดายนะอุตส่าห์ฟาร์มมาทั้งทีอ่ะไม่ได้ใช้เลยแต่ถ้าจะให้เปลี่ยนแปลง combo คงจะไม่ได้จึงเลยยอมเปลี่ยนดาบอย่างจำนนครับอู้และก็นี่ไงเราไม่ได้เจอกันมานานแค่ไหนแล้วแล้วจะได้ไม่ชักช้าเขารีบเปิดหากินสังเกตหาที่ที่เขาชุกชุมทันทีแล้วผมและเขารีบเดินเข้าไปอย่างไม่รีรอแล้วตอนนี้ไม่ชักช้าเล็งเป้าหมายได้แล้วผมจึงรีบปล่อยหมัดออกไปซอยหน้าซอยหลังแบบไม่ยั้งพอเราจะ combo มาเสร็จผมกินหลุดๆไปพร้อมทุบทันทีแล้วปิดท้ายด้วยแซโบจิทุบลงพื้นตอนนี้ตามด้วยการยิงขึ้นหนังสติ๊กออกไปแล้วก็ตามที่ผมศึกษามาเขาลงกด skill ดาบที่แบบ warp เข้าไปไกลๆแต่เดี๋ยวผมไม่ได้ใช้ดาเวนนี่นานผมจำไม่ได้ว่าคือ skill ไหนทำไม combo เราผิดแผนไปเลยแล้วจะเขาถอยออกมาจากวงต่อสู้ตั้งหลักรอ cooldown skill แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีคนอยากเข้ามาสู้กับเราในสภาพที่เราไม่พร้อมต่อสู้มาบุกเข้ามาอย่างไม่รีรอส่วนเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนผมจะกด skill ไปแบบมั่วๆไปแต่ก็อู้แรงใช้ได้แฮะแล้วตอนนั้นสู้กันไปสู้กันมาเรื่อยๆแล้วผมเลยจังหวะผมจึงใส่ skill ใส่มาทันทีโดยการเปิดด้วยแซโบจิทุบลงไปพอตอนมาซอยหน้าซอยหลังแบบไม่ยั้งจะได้ก็ตามด้วย skill อะไรต่างๆนานาอีกนิดหน่อยจะได้สุดก็ฆ่ามันได้สักทีแสดงว่าแค่นี้ก็ใช้ได้แฮะก็แค่ stun ศัตรูไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเปิด skill อื่นตามมาทีหลังมันก็พอใช้ได้อยู่จะได้เขาเลิกสู้ต่อไปเรื่อยๆตัวฆ่าได้อีกตัวเฉยสารภาพความจริงครับจริงๆเขากำลังสู้กันอยู่แต่ผมได้เวลาเขาด่าเฉยนะแต่ก็เอาสงครามก็เงี้ยแหละความรู้สึกตอนนั้นคิดว่าเราก็เริ่มเก่ง PVP แล้วซึ่งมันทำให้ความภาพแม่งตัวเล็กเริ่มเพิ่มขึ้นทันทีแต่เราก็ได้ไม่นานผมโดนฆ่าตายเฉยแล้วก็แน่นอนครับเหนือฟ้ายังมีฟ้าอยู่ดีนั่นแหละแล้วผมเปิดห้าหัวด้วยผมก็คิดได้ค่าผมอยู่2.4 ล้านอยู่เลยนี่ว่าได้ผมคิดได้ว่าการ PVP ตอนค่าหัวยังไม่ถึง2.5 ล้านดูท่าจะไม่คุ้มผมจะเปลี่ยนไปล่าค่าหัวด้วยการฆ่าบอสดีกว่าโย่ว่าไงหวัดดีจะได้ผมเริ่มล่าค่าหัวจากบอสต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ฝึกใช้ combo กับบอสนิดหน่อยด้วยครับซึ่งบอกตามตรงเวลาใช้ combo กับบอสนี่มันง่ายโคตรแต่เวลาใช้กับคนจริงๆนี่คนละเรื่องผมล่าค่าหัวและการฆ่าบอสจนค่าหัวผมได้ถึง2.5 ล้านสักทีแต่ก็เฮ้ย drop ของทำไมเนี่ยที่ตอนเราอยากได้ละไม่ drop ที่ตอนไม่อยากได้นี่ drop ได้ drop ดีจังเลยนะเมื่อค่าหัวและอะไรต่ออะไรนั้นพร้อมแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้แล้วต่อสู้สักทีผมเรียกกำลังจะเดินข้ามสะพานไปสู่สนามรบแต่ก็ไม่ทันไรมีคนมาเปิดผมเฉยมันเตะผมไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังผมเลยกำลังจะหันกลับไปสวนแต่มันก็หายไปเฉยเฮ้ยพี่หลอกเหรอผมเปิดในการยิงคือเราจากสติ๊กออกไปตามด้วยลูกบอลน้ำนิดหน่อยพอจะศัตรูเข้ามาแล้วต่อยอัดหน้าท้องแต่ก็เฮ้ย ตายเฉย แต่เดี๋ยวที่แรกเราก็นึกว่าเรา combo โหดแล้ว แต่ที่ไหนได้ไอ้หนูนี่เวลน้อยนี่วะแล้วตอนนั้นครับเจ้าตลาดตัวน้อยแต่ละตัวแต่ละตัวโดนผมตีแตกไปอย่างง่ายได้แต่มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะไอ้หนูนี่เวลน้อยเกินไปอีกแล้วอ่ะ นี่ก็จะไม่ให้เจ้าคนโหดมากเลยหรือไงแล้วตอนนั้นไม่นานรู้สึกว่าผมเจอคู่ต่อสู้ที่ฝีมือพอๆกับผมสักทีผมตามเขาบอกเข้าไปเรื่อยๆด้วยการเปิดด้วยบอลบอลน้ำผ่าฝ่ามือพร้อมตวัดแซ่โมจิจากทุ่มลงไปแล้วตามด้วยการกินหลุมๆแล้วก็ทุบหัวซึ่งที่แรกเราคิดว่าจะปิดฉากมันได้แล้วแต่ผมได้ผ่าต่อ skill สุดท้ายทำให้มันหนีไปได้เฉยผมจึงก็เลยตามไปเพื่อปิดฉากมันแต่ไม่รู้ว่าการหนีเป็นแผนของมันหรืออะไรมันได้พาพวกมาเสริมด้วยเฉยซึ่งเราที่ก็ไม่รู้มาก่อนว่ามีคนดักข้างหน้าเราอยู่ถ้าผมโดนจับเขาบอกแบบไม่ยั้งแต่ด้วยความที่เราก็ยังมีสติอยู่จึงทำให้หนีออกมาได้ทันผมจึงรีบหันกลับไปสวนมันทันทีแล้วเขาก็เพิ่งสังเกตได้ว่าคนเงาที่คนน่ารำคาญเลยแล้วตอนนั้นเราสู้กันไปสู้กันมาเรื่อยๆอย่างสูสีและด้วยความที่ฝั่งดูด้วยฮาจะมากประสบการณ์มากกว่าทำให้ผมแพ้ไปตามปริยายและเนื่องจากเมื่อกี้ผมเห็นเขาใช้ผลเงาแล้วดูโหดดีผมจึงจะไปหยิบลองมาใช้บ้างดีกว่าและการPVPเข้ามาก็ได้เริ่มต้นขึ้นพอPVP กับมันได้สักพักเราก็เริ่มรู้สึกสงสัยแล้วว่าทำไมตีไม่เข้าเลยว่ะจะมารู้ตัวอีกทีผมลืมเปิด PVP ครับแม่เขินเลยแล้วจากนั้นรายการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นต่อแล้วรู้ว่าคราวนี้ไม่รู้เป็นอะไรผมรู้สึกว่าผมโดนลุมเฉยจนกระทั่งไม่นานก็แต่ครับคือบอกตามตรงครับว่าบางคน PVP เก่งโคตรแบบเจ้าของมองไม่ทันเลยอ่ะผมอยากเก่งแบบนั้นบ้างจังอ๋อแล้วก็อย่างที่สำคัญครับในการ PVP PVP นี่มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเยอะใช่ไหมจะให้ทอมอตัวข้าง60แล้วก็ปวดตาตายกันพอดีผมขอแนะนำครับแวต opthus เพราะเขามีอะไรหนาเอ็กเอมเบอร์ที่สามารถก่อแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดีและยังมีความอดทนสูงมากและที่สำคัญยังสามารถใส่ code MIUMA ได้อีกด้วยอันนี้ผมไม่ได้ขายของนะผมก็อยากแนะนำให้คุณเท่านั้นเองอ่ะแบบเขาไม่โทษตัวเองนะอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็ดูเหมือนผลเงาจะยังไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่ครับเปลี่ยนมาใช้ผลโมจิก่อนดีกว่าแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้สงครามในเซิร์ฟจะสงบลงแล้วผมตัดสินใจย้ายเซิร์ฟดีกว่าแต่เมื่อเข้ามาในเกมอีกทีผมเริ่มรู้สึกว่าโลกสองมันเริ่มน่าเบื่อแล้วแฮะไปสู้โลกสามมันจะได้เจอคนเก่งๆมากกว่าบางทีการสู้กับคนเก่งๆอาจจะทำให้เราเก่งขึ้นบ้างก็ได้บางทีอะนะเพราะว่าถึงที่โลกสามเขาเจอสาวที่กำลังอยากบู๊กับเราผมเพิ่งจำน้ำมันด้วยเชือกโมจิแล้วก็หัวจากซาดีแต่ผมยังไม่ทันได้ใส่เขาบอกอะไรต่อน้ำมัน skill ส่วนผมเฉยโว้ถึงจะเป็นสาวแต่ก็ร้ายใช้ได้เลยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับเพราะผมเจอเธอที่ร้ายกว่ามาแล้วแล้วหลังจากนั้นไม่นานคู่ต่อสู้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ก่อแรกกลายเป็นสนามรบเฉยส่วนในความที่เราตอนนี้เก่งสู้ใครไม่ได้ก็เลยตายไปตามปริยายและคราวนี้เขาว่าคิดได้ใหม่บางทีการใช้ผลตาม combo อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้เราไม่ถนัดอะนะการใช้ผลที่เราถนัดอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าผมจะหยิบผลพิษขึ้นมาทันทีไม่รู้สิผมคิดว่าผมน่าจะถนัดผลนี้สุดแล้วแล้วเรียกว่ารอบนี้เขาจะสู้กับกลางอากาศซะด้วยแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะเราบินได้ผมบินเข้าไปพร้อมแจมการต่อสู้ทันทีแล้วก็ฮ่อยเกือบตกทะเลตายแล้วไหมล่ะแต่เดี๋ยวผมฆ่าคนได้เฉยมันตีพิษผมเหรอแล้วมาฆ่าคนได้เป็นสัญญาณว่าอีกคนหนึ่งตายแล้วผมจึงรีบบินวกกลับไปหาอีกคนทันทีพร้อมลอง skill ไปแบบมั่วๆมาทั้งดูดทั้งหนีทั้งหนัดนี่แบบมั่วไปหมดเลยอะแต่ก็ฆ่าได้เฉยเฮ้ยไอ้ผมไม่นี่ไม่ธรรมดาแล้วแหละนี่ขนาดกดมาหมดนะเนี่ยและในความที่ฆ่าได้ครั้งเดียวคิดในใจว่าบางทีอาจจะฟลุกก่อนได้ผมจะลองใช้สู้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฆ่าได้เฉยซึ่ง combo ที่ผมใช้ครับผมใช้การเปิด skill สี่ให้เป็นหมอกควันออกไปแล้วก็บินต่อไปเรื่อยๆจากนั้นก็ยิง skill นู่นนี่นะใส่นิดๆหน่อยๆซึ่งก็เป็น combo ที่โคตรดี แล้วก็มาพอให้แค่อีกตัวแล้วครับ ซึ่งไม่ได้ว่าผมฆ่าไอ้หนูนี่ไป3รอบแล้วเพราะเขาบอกธุระกับมันแล้วแหละผมจะบินไปหาเหยื่อที่เกาะอื่นต่อดีกว่า ไม่มีแฮะ มาในเกาะที่ดูท่า PVP จะดูเดือดกันบ้าง แล้วเข้ามาก็เจอคนพอดีผมจึงจัดให้มันสักนิดสักหน่อย แต่ก็ตีไม่เข้าครับ ผมคิดว่าเราจะเป็น PVP อยู่แน่ๆเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า แล้วก็เรียบร้อยจะไปอีกหนึ่งโว้พ่อเขาแล้วจะพอที่เข้ามือกับผมแล้วล่ะ แล้วเราจะเขาจะพอที่เข้ามือแล้วเพราะว่าคิดได้ว่ายังมาตาลีเยอะยิ่ง stat เพิ่มไปด้วย ผมจะให้ผลพีเวทีไปฟาร์มสักหน่อยพอฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยสักพักก็มีคน spawn บอสเฉยส่วนเราที่มีแผนร้ายอยู่ในหัวจะขอไปรวมแจมด้วยสักหน่อย ส่วนแผนคืออะไรนั่นเหรอครับแล้วเจ้าคงใช้ผลพิชัยมาผมก็จะปล่อยพิษไปหมั่วๆลอยคอดอพี่ผมจนตายเราก็จะได้ค่าหัวมา แล้วก็นี่ไงพอเราใช้ได้จริงด้วยครับไอ้สำคัญไอ้มาตาลีมันนิดหน่อยด้วย และนั่นก็ไปทำบทใน24ชั่วโมงว่าฟุต EP ที่34แล้วก็จะทันเนี่ยของช่องเราก่อนจะไปคลิปก็ต้องมีการขออะไรกันสักหน่อยเราจะผมจะราคาหัว10 ล้านไฉมาอารมณ์ขอไม่ใช่10 ล้านไลค์หรอกครับมันเยอะเกินไปอ่ะขอ10ไลค์ละกันใช่คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ10ไลค์ก็พอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye